สวัสดีค่ะ เจอกับนัดอีกแล้วจ้า มื้อนี้จะเป็นคลิปแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้จะเป็นแกงแบบอีสานบ้านๆเลยค่ะ นี่จะเป็นเนื้อไก่ค่ะ สับเป็นชิ้นพอดีคำ แต่เป็นไก่บ้านจะแซ่บกว่านะคะ นี่จะเป็นหน่อไม้ดองค่ะ จะออกสีดำๆจักหน่อยหนึ่ง เพราะเอามาจากบ้านค่ะ แม่เป็นคนทำให้ นี่น่าจะเป็นปีแล้วมั้งคะ ไปงัดมาแล้วเจอ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นแกงไก่นี่แหละค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแบบโบราณเพิ่นบอกว่านะคะ จะให้มันแซ่บ ต้องไปเอาหน่อไม้เนี่ยค่ะ หน่อไม้ดองไปแช่ในน้ำซาวข้าว การแช่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มใส่น้ำซาวข้าวนะคะ จะเฮ็ดให้มันนัวขึ้นนะคะ แช่ไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นกันต่อ แช่ไว้แล้วนะคะ จะมีผักอีตู่ค่ะ ต้นหอม ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง อันนี้น้ำมะขามเปียก เพื่อที่หน่อไม้ดองนี่จะบ่เปรี้ยว จะได้เพิ่มความเปรี้ยวน้ำมะขามเปียกอีกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ชูรส ไปทำกันเลยค่ะ หอมหัวแดงนะคะ หั่น ตำใส่กันกับตะไคร้กับพริกแห้งนะคะ เอาไก่ใส่หม้อนะคะ กับเครื่องแกงที่ตำไว้ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เอาไปคั่วไฟ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ เอามาคั่วจนไก่สุกนะคะ ไก่คั่วสุกแล้ว ใส่หน่อไม้ดอง ที่แช่น้ำซาวข้าวไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คั่วหน่อไม้ดองกับไก่เข้ากันแล้วนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เอาพอท่วมหน่อไม้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรสค่ะ ตักชิมรสนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังบ่เปรี้ยว ให้ใส่น้ำส้มมะขาม น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เพราะบางเทื่อไอ้หน่อไม้ดองอ่ะจะบ่เปรี้ยวค่ะ เราต้องปรุงรสเปรี้ยวให้หน่อยหนึ่งโดยน้ำมะขามเปียก เมื่อได้รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมหั่น แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะคะ นี่ละค่ะ แกงหน่อไม้ส้มแบบบ้านๆนะคะ แกงง่ายๆ ถ้าใบแมงลักยุบจักหน่อยก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดวิดีโอต่อไปนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ